ระ เยี่ยดูแคนผมส่งเข้าประกวดหนึ่งคน
สวยงามครับ
อ่า
โบะโบะโบะเรียบร้อยครับโดนอาบังครับ อาบังอยู่ซ้ายมืออาบังเจ็บอู้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ป้า
นอกวงด้วย โดนจอยไว้แล้วบอลโดนหลังเกมมาให้ไอ้ทศโอ้โหสุดยอดแล้วไปร้อน ไอ้ทศสเตลหลังไปครับผมจังหวะนี้น้องๆจังหวะนี้มีคนขี่รถมานะเหมือนจะได้ยินเสียงแล้วแต่เหมือนรถจะเฉี่ยวซ้ายไป เอาละครับผมนะฮะความหวังของหมู่บ้านแล้วเหมือนใน ป้อมจะมี เอ ดับเบิลยู อยู่ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ไอ้ทศจะทำไง ทศทำไงทศยังไง ไหวบ้าไม่ไหวบอกไหว จังหวะนี้ยังไงเห็นแล้ว โอ้เรียบร้อยครับผมหัวแตกไปฮะสำหรับ เจ อาร์ ตอนนั้นซัมเปเซ่เคลแล้วครับผมสำหรับท็อตเยี่ยมเซฮาร์ อ่ะจังหวะนี้ฮะงัดหัวไปหนึ่งทีเข้าหัวไปหนึ่งนัดครับผมจังหวะนี้งัดไปแตกไปเรียบร้อยนะครับน้องเฟรนสี่สิบสองนะจ๊ะ โอ้โห ทำไปห้าคิวแล้วจังหวะนี้เหลือแค่สี่คนเท่านั้นนะมาดูว่า YIM CH จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมนะฮะ YIM CH สองประกวด คนอื่นไม่มีเลยเหรอ stream เราอ่ะโอ้โห มีด้วยข้างหน้าเห็นหรือยังจังหวะนี้ตั้งมาเก้าหนึ่งทีแล้วยิงซูมไปงั้นหัวนี่เด้งไปโอ้โหแทบหลุดจอ อ่าสุดยอดว่ะ จังหวะนี้ยิงก็หัวปั๊บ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 งั้นหัวว่างั้นหัวปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหจอนี่เด้งปั๊บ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 เลยจังหวะนี้โดดมาเรียบร้อยเสร็จไอ้ทศมาตกตายไปโอ้โห มาบอแล้วไม่ได้คิวเฉยเลย เลยแค่สองคนเท่านั้นไม่รู้ว่าจังหวะนี้จะสามารถเก็บไปได้หรือเปล่านะครับผมและซูมเห็นด้วยจังหวะนี้ยิงไปหนึ่งที เหมือนจะเจอบังเกอร์นะครับผมนะฮะแล้วจังหวะนี้รู้ตำแหน่งทั้งสองคนแล้วด้วยนะฮะ position ค่อนข้างดีจังหวะนี้มีรถขี่มาทางด้านซ้ายและยิงรถไปตตตตตตตรอดไปนะครับแต่ว่ารถระเบิดมันที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะแต่ต้องบอกว่า position เนี่ยเขายังเล่นได้นะสำหรับคนที่ขี่รถไปเมื่อกี้นะครับผมเพราะว่า ไอโรงเรียนเนี่ยมันเหลือปิ่มหนึ่งที่ยังเล่นได้นะครับผมแต่ว่าหอนาฬิกานั้นบอกว่าต้องโดดลงมานะแล้วบินมาแล้วจังหวะนี้บินเข้า airdrop แอบ airdrop ตั้งบังเกอร์หนึ่งทีนะครับผมนะปาระเบิดเป็นหนึ่งลูกและสองลูกจัดไปนะครับผมแอบหลาน้องๆเรียบร้อยไหมจังหวะนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้ยังนะครับผมนะยังแข็งแรงอยู่ตั้งบังเกอร์มาหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้สเปรย์ยิงบังเกอร์ไป ยิงมันก็ไปตรงก็แตกเอ้ยโดนยิงสวนมาครับผมนะตั้งมันก็มาก่อนหนึ่งทีปั๊มยาไป โอ้โหเมื่อกี้ ต้องบอกว่าโดนสวนนะครับผม ดับเบิล เข้าหนึ่งนัดในค่อนข้างเจ็บนะฮะร้อยห้าสิบแล้วจังหวะนี้เหมือนเขาจะ ชาร์จเลยหรือเปล่านะครับผมมีการปาระเบิดไปอีกหนึ่งลูกทางด้านขวาปาแฟดครับผม หลบแฟดไปนะฮะแล้วมันก็มาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วพยายามอ้าวเดี๋ยววันนี้ยังไงโดนหลังยิงหลังยิงไอ้ทศหลังยิงตั้งมันก็มันหนึ่งทีครับผม เอาละครับจังหวะนี้สองต่อหนึ่งนะครับโดนลุมเฉยเลยนะครับผมต้องเลือกสักหนึ่งทางนะและมีการปาระเบิดจากด้านซ้ายนะครับผมนะแล้วข้างหน้ามี เอ็ม พี สี่ ศูนย์และตั้งบังเกอร์มันตึงปิดมันหนึ่งทีแล้วควัก เอ็ม พี สี่ ศูนย์มางัดยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมหงายเก่งไปนะครับบังโนหนึ่งแล้วตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมนะฮะ เอาละฮะจังหวะนี้หนึ่งต่อหนึ่งฮะตั้งบังเกอร์มาก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตั้งอีกหนึ่งทีบังเกอร์ค่อนข้างเยอะนะครับผมจังหวะนี้ เอ็ม พี สี่ ศูนย์จะลากกันหัวไหมอันแน่ตั้งบังเกอร์ก่อนนะจ๊ะนี่ โอ้บังเกอร์ค่อนข้างเยอะครับผมนะวันนี้ยังไม่เข้าหัวนะฮะ มาดูจังหวะจังหวะสุดท้ายใครจะได้ไปนะครับผมนะฮะจังหวะนี้ เอ เอ็น ก่อน ยังไง เอ็ม พี สี่ ศูนย์งัดเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห YIM CH ส่งเข้าประกวดนะอันดับหนึ่งไปนะครับรอคิวมาถึงเจ็ดตัวนะครับผมนะตั้งโต๊ะกินน้ำเนี่ยควงควง โอ้ยเหนื่อยวะ เหนื่อยจริง ไม่ได้พากนานแล้ว ตั้งแต่แปดสิบปีแล้ว
อ่ะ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 
ไอ้ยิ้มสิเห็นส่งเข้าประกวดกันกันตอนนี้ กราบ <laughs> กราบที่หนึ่งเฉยเลย
ไปต่อจ้า
ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับผมลองแคนนะฮะ